สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆการ support ทุกๆการเติบโตไปด้วยกันนะคะ วันนี้ตาจะทำหัวข้อ ข้อความด่วนสำคัญที่คุณต้องรู้เดี๋ยวนี้ วันนี้ไม่มีเช็คพลังงานนะคะ ให้เป็นข้อความที่ไพ่บอกไปเลยนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอดูภาพรวมของข้อความหน่อยค่ะ โอ้โห Balance Info with Money จ้า เกี่ยวกับเรื่องเงิน เกี่ยวกับความสมดุลนะคะ Change ค่ะ ตารู้สึกว่าข้อความ ด่วนสำคัญของไพ่ Oracle อยากจะบอกทุกคนว่า มันอาจจะมีจุดหนึ่งที่แบบคุณ ตาขออนุญาตเอาไพ่สำหรับที่แบบ เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป <laughs> เมาท์มอยไพ่ Oracle ทุกคนดูนี่นะ ที่ไพ่ดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ทุกคนรู้ไหม กล่องใหญ่ทำไมก่อน กล่องใหญ่เพราะคู่มือนางใหญ่มาก แต่ไพ่มีเท่านี้ <laughs> ไพ่มีเท่านี้ กล่องใหญ่มาก ไพ่มีเท่านี้ ทำมาแบบเวอร์มากนะคะ อันนี้เมาส์พี่ไพ่ น่ากลัวมากด้วย แต่ก็แอบน่ารักนะ เดี๋ยวนี้ตาชอบไพ่น่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวนี้ตาชอบมองไพ่น่ากลัวเป็นน่ารักเพราะตาดูเรื่อง My Demon นะคะ แต่ดูนานแล้วนะใน Netflix นะ กำลังจะบอกทุกคนว่าข้อความด่วนสำคัญจากไพ่ Oracle ชุดนี้ค่ะ 3 ใบเนี้ย เขากำลัง บอกว่า นะคะ ให้สร้าง balance ในเรื่องของพลังงานของตัวของคุณ หรืออารมณ์บางอย่าง ที่ บางคนอาจจะ fix มากจนเกินไป เข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไป จนทำให้ เหนื่อยใจ เหนื่อยกายด้วยสำหรับบางคน ก็ต้อง balance ในเรื่องของร่างกาย นะคะ ด้วยในเรื่องของความคิดด้วย ทำงานหนักเกินไปก็ไม่ได้ ทำงานสบายจนเกินไปก็ไม่ได้ ก็ต้อง ทำให้มันพอดี ไม่ให้หนักจนเกินไป ไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป แล้วก็ โฟลว์มากที่สุดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ใครที่แบบรอคอยการเงิน การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน มันอาจจะมาด้วยกัน 3 ใบนี้มาด้วยกันเลยแหละ เพราะทุกๆอย่างอะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ หนึ่งก็คือคุณต้องคิดก่อน แล้วคุณก็ต้องเชื่อถูกไหมคะ ในเรื่องนั้นๆ กว่ามันจะกลายเป็นความเชื่อที่มันแน่นอะ มันใช้เวลานาน เรื่องของการเงินก็เหมือนกัน ไหลไปตามกระแส เลย เช่นบางคนรู้สึกว่า ฉันจะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างไร ฉัน รู้สึกว่ามันจะไม่รอดแน่เลย หลายๆคนลองปล่อย บางคนมาขอคำแนะนำจากตา ตาบอกให้ลองปล่อยดู หลายๆคนก็รอด ผ่านมันไปได้เสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใคร ที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะ ตอนนี้ยังวุ่นวายใจ ยังเครียด หรือรับมือ กับความคิดลบของตัวเองไม่ได้ พยายามวางให้ได้มากที่สุด ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ปล่อยไหลไปเลย ถ้าเราจัดการอะไรไม่ได้ แล้ว นั่นคือหลังชนฝาละ นั่นคือต้องปล่อยมือนะคะ นี่คือข้อความของคุณจากไพ่ Oracle นะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเก็บไปเลยดีกว่า พี่ไพ่ทาโร่ที่แบบ ดูเหมือนน่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่ามาดูกัน มาดูกันนะคะ เหมือนไพ่แบบเก่ามาก ใช้มานานมาก เมาพี่ไพ่ มาดูสิ เห็นไหม 5 เหรียญ เรื่องเงิน ราชาถือไม้เท้า 7 ถ้วย 2 ดาบ เห็นไหม ราชาถือเหรียญ เป็นข้อความด่วนจริงๆนะคะ กดกระดิ่งก่อน จริงๆอ่ะ ตาจะบอกทุกคนว่าตาชอบซอมบี้ แต่ตาก็กลัวด้วย หาไพ่ที่เป็นซอมบี้อยู่นะคะ กำลังจะบอกทุกคนว่า ความฝันของคุณน่ะ ที่คุณอยากจะมีเงินเยอะขึ้นน่ะ มันไม่ได้เป็นฝันลมๆแล้งๆนะ ข้อความวันนี้สำหรับคนเจ้าของคลิปนะคะ ที่คุณต้องรู้เดี๋ยวนี้เลย การที่คุณไม่มี ตอนนี้ การเงินของคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันมีมากกว่านี้ไม่ได้หรอก หรือมันดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้หรอกอะ แต่กำลังจะบอกว่า พี่ไพ่ สวนทางกับความคิดของคุณเลย หรือถ้าคุณบอกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่มี แต่คุณคิดว่าคุณมีอ่ะ นั่นแหละ มันคือกระแส เมื่อกี้ที่ตาเปิด ต้องไหลไปตามกระแสเรื่องการเงิน เหมือนข้อความวันนี้ที่เขาอยากบอกกับคุณ เบื้องบนจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ อยากเน้นย้ำว่า สิ่งที่คุณเชื่อมั่นอะ มันไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆนะ มันเป็นไปได้ แต่สิ่งที่ไพ่ถามคุณกลับ คุณมั่นใจ จริงๆใช่ไหม คุณเชื่อใจ ตัวเองใช่หรือเปล่า ถ้า คุณคิดถึงมันบ่อยๆ มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่คำว่าคิดถึงมันบ่อยๆอ่ะ มันหมายความว่า คุณจะต้อง ปล่อยไหลนะ คิดแบบที่ เชื่อแบบสุดใจขาดดิ้นไปแล้วว่า ฉันเป็นเศรษฐีไปแล้วเนี่ย ราชาถือเหรียญน่ะ ทำไมโทรศัพท์น้องตาไม่โฟกัส พี่เขาเป็นอะไรอีกแล้ว ขออภัยนะคะ เนี่ย เงินถุงเงินถังเงินก้อนหรือเงินอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณ จะเคยมี แล้วเคยไม่มีมาแล้ว ก็คือเคยแบบมั่งคั่งมาก่อน แล้วก็อยู่ถูกบีบให้ไปอยู่จุดต่ำสุด ให้เรียนรู้ว่าเงินสำคัญนะ ให้เรียนรู้ว่าต้องเคารพเงินนะ ต่ำสุดคือยังไง ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ชีวิตการเงินติดลบ จากแต่ก่อนมีเงินถุงเงินถังอะนะคะ ตอนนี้ติดลบ เพราะ สิ่งที่เขาต้องการให้คุณเรียนรู้ว่าตอนที่คุณมีเงินน่ะ อันนี้กรณีเฉพาะบุคคลนะคะ ตอนที่คุณมีเงินน่ะ คุณดูแลเขาดีแล้วจริงๆหรือเปล่า หรือคุณใช้เขา คุณไม่เคยขอบคุณ เขาเข้ามา คุณก็ไม่เคยเห็นคุณค่า เพราะคุณเชื่อมั่นว่า ฉันคงไม่เป็นไรหรอก ฉันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิต ก็เลยทำให้เป็น5เหรียญ นะคะ ก็ได้สำหรับบางคน แต่สิ่งที่พี่ไพ่เน้นย้ำ คุณ มีมากกว่านี้ได้ คุณมั่งคั่งมากกว่านี้ได้ ถ้าคุณเชื่อใจตัวเอง ถ้าคุณ ไม่ยอมแพ้เนี่ย แล้วคุณคือราชาถือไม้เท้าด้วยนะ คุณเป็นทั้งราชาถือไม้เท้า เป็นทั้งราชาถือเหรียญที่ มันอาจจะดูยาก เคสเนี่ย มันอาจจะดูยากสำหรับคนอื่น แต่สำหรับคุณน่ะ มันไม่ยากเกินไป แน่นอน เริ่มต้นมาใบแรกก็คือ5เหรียญก็กำลังจะบอกคุณว่า เนี่ย คุณมีความฝันอยากจะซื้ออะไรใช่ไหม ลองถามตัวเองดูก่อนว่าตอนเนี้ย คุณคาดหวังนะคะ กับมันอยู่หรือเปล่า คุณเชื่อใจตัวเองได้หรือเปล่า พลังงาน5เหรียญตรงเนี้ย ตอนเนี้ยคุณอาจจะยังไม่มี ไม่ ตอนเนี้ยคุณอาจจะยังรู้สึกไม่มี แล้วก็ รู้สึกว่าจะปีนไปถึง ราชาถือเหรียญหรอ ไพ่ออกมา confirm ว่า ได้ คุณปีนไปถึงได้แน่นอน นี่คือข้อความด่วนที่คุณต้องรู้นะคะ หลายๆคนอาจจะ ไล่ล่าเงินอยู่ หรือฝึกที่จะ สร้างสมดุลเรื่องการเงินก็ได้ ไหลไปตามกระแสก็คือว่า ไม่ว่าอะไรมากระทบ เฮ้ย จะต้องจ่ายแล้วนะ ถึงกำหนดแล้วนะ คุณวางใจอะ ว่าคุณรอดเสมอ มันก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะ มาดูซิมีเรื่องอะไรอีก 5ไม้เท้า เห็นไหม 5ไม้เท้า 6ไม้เท้า 9ดาบ ขยาย9ดาบสิ ขยาย5ไม้เท้าสิ โอ้โห 10เหรียญ ข้อความด่วนจริงๆนั่นแหละ เห็นไหม The Lover คืออะไรคะ ขยายเยอะ ใต้สำรับคือเด็กถือเหรียญนะคะ ไม่โฟกัส คุณอาจจะเถียงตาหรือเปล่าไม่รู้ หรือเถียงหรือต่อต้านตัวเองในใจ ต่อต้านข้อความบางอย่างว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก ใจเย็นๆนะคะทุกคน ตากำลังจะพูดให้ฟังนะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นมาแบบทับว่า เป็นไปได้สิ เนี่ย เถียงกันอยู่ ในใจของคุณอาจจะมีหลายๆคนเลย หรือคุณอาจจะโดนคนรอบๆข้างอะ ตีตลอด คำว่าตีตลอดเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าคุณโดนตีจริงๆนะ แต่คุณโดนตีด้วยคำพูดอะ ตีด้วยคำพูดไม่ดี ตีด้วยคำพูดลด บั่นทอน ไม่ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองอะ หรือศักยภาพของคุณอะ บ่อยๆ ถ้าคุณไม่ได้ตีกับความคิดตัวเองนะ แต่เราส่วนใหญ่อะ เราตีกับความคิดตัวเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะนะคะ ไพ่บอกว่า คุณน่ะคือ10เหรียญนะ มีทุกอย่างได้ ถ้าเชื่อมั่น แต่สิ่งที่ไพ่เน้นย้ำก็คือว่า ตอนนี้คุณไล่ล่าเงินหรือเปล่า ถ้าคุณไล่ล่าเงินแล้วคุณไม่มีเวลาให้กับครอบครัว แล้วพอคุณไปถึงจุดๆนั้นจริงๆอะ คุณจะมีความสุขไหม คุณไล่ล่าเงิน แล้วคุณเห็นภาพความสำเร็จนั้น คุณได้ไปถึงความสำเร็จนั้นกับคนที่คุณรักด้วยใช่ไหม ถ้าใช่ก็ไปต่อ นะคะ ต้องตีกับเขาให้สำเร็จนะ คุณเป็น10เหรียญอะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากกว่าตัวเอง หรือเห็นคุณค่าของคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอเลย แต่อย่าลืมการดูแลร่างกายและสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ยังไงคุณก็เอาชนะมันได้ เนี่ย 6ไม้เท้า และชัยชนะครั้งนี้ตามองเห็นว่าจะมีคนที่ ร่วมยินดี อยู่ข้างๆคุณด้วยนะคะ 9ดาบใบเนี้ยมันอาจจะเป็นความคิดว่า มันไม่สำเร็จแล้วแน่เลย คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาอาจจะมีต่อต้าน มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกน่ะถูกปลูกฝัง แบบเดิมๆแบบซ้ำๆมาตลอด ความไม่เชื่อใครง่ายๆ ความเจ็บปวดบางอย่าง ทำให้ก็จะมีแรงต้านก็เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า สิ่งที่คุณต้องรู้เดี๋ยวนี้ ทุกๆครั้งที่คุณได้เจอกับเรื่องที่ไม่ดีอะ แล้วคุณก็คิดว่า ฉันเดสมอลเล่แล้วแน่เลยอะ คุณผ่านมันมาได้อยู่แล้วนี่นา นะคะ 9ไม้เท้าอะ เป็นคนที่ เจอมาเยอะ เจอศึกหนักมาเยอะอะ เหมือนพายุทะเลทรายเนาะ บางคนไปอยู่ในทะเลทรายที่แห้งแล้งมาก่อน แต่ก็รอดมาได้เสมอ เนี่ยแหละ ไพ่เลยบอกว่า อย่าไปคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง อย่าไปคิดถึงอนาคตมากกว่าตอนนี้ รู้เดี๋ยวนี้ คือต้องรับเดี๋ยวนี้นะคะ ความราบรื่นในชีวิตถึงมันอาจจะไม่ค่อยมีมากนัก แต่ชีวิตมันก็เหมือนรถไฟเหาะนั่นแหละทุกคน สนุกไปกับมันเถอะ สนุกไปกับชีวิต คิดมากบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะแยะมากมาย แต่ก็เล็กแค่นิดเดียว นะคะ เนี่ย คำคมนะคะ วางใจเยอะๆนะ เนี่ย ไม่โฟกัส <laughs> หงุดหงิด ข้อความด่วน อย่าเบื่อนะ วางใจเยอะๆนะ ปล่อยวางนะ เธอไปถึง คิงถือเหรียญได้แน่นอน สิ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อีกเรื่องหนึ่ง 3 ใบนี้นะ รักเงินนะ เดี๋ยวเงินจะรักคุณ เห็นเรื่องนี้ล่ะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องคนรักหรอก The Lovers เนี่ย พอขึ้นตรงกับราชาถือเหรียญ ความรู้สึกของตาก็คือว่า คุณอาจจะรักเงินไม่มากพอ เงินเลยไม่อยู่กับคุณ ข้อความด่วนในวันนี้มองเห็นเป็นเรื่องเงินน่ะนะคะ คือถ้าคุณ ไม่รักอะไรอะ สิ่งนั้นจะไม่อยู่ พอตาบอกแบบนี้คุณอาจจะมีแรงต้านเนาะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทบทวนว่ามันจริงหรือเปล่า เช่น การที่เราให้เกียรติเงินน่ะ ทำเหมือนเงินเป็นเพื่อน หรือเป็นคนรักของเราอะ หรือ เราใช้เงินแล้วเรากลัวเงินหมดหรือเปล่า ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด มันคือการเป็นของคุณที่หลายสิบปีใช่ไหม สังคมบอกเสมอว่าเงินมันหายาก สังคมบอกเสมอว่าต้องทำงานตรงนู้นตรงนี้ถึงจะได้เงินเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ มันเกี่ยวโยง มันเชื่อมโยงกันหมดตั้งแต่สมัยเด็กๆ เงินของคุณเท่ากับอะไร สิ่งที่ไพ่บอก ถ้าคุณรักมันจริงๆ คุณเป็นราชาถือเหรียญได้แน่นอน แต่ถ้าณตอนนี้ ยังรู้สึกขาดอยู่ เป็น5เหรียญอยู่ ก็ทบทวนกับตัวเองหน่อยค่ะว่า คุณคิดมากเรื่องเงินตรงไหน จะมีเงินใช้ไหม สมมุติคุณบอกตาว่าคุณต้องการเงิน ต่อเดือน 100,000 บาทนะคะ ต้องลองชิปความรู้สึกสลับกัน ลองดูสิคะว่า ตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะ สิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ขาดเลย ลองชิป คือเปลี่ยนความรู้สึก เอาความรู้สึกนั้นน่ะ มาใช้กับเรื่องเงิน ถ้าคุณโฟกัสคิดมากเรื่องเงิน จะมีมาเมื่อไหร่ นั่งรอ นั่งขาด นั่งกังวล มันจะดึงดูดได้แบบ พอมีพอกิน แต่ถ้า คุณเชื่อมั่นแล้วแบบ เงินน่ะ มันมาทันเวลาเสมอแหละ แล้วก็โฟกัสกับการกระทำบางอย่าง เพื่อเพิ่มยอดเงินให้กับตัวเอง คุณจะชนะ ถ้าคุณมองไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าอุปสรรคทางความคิดอะค่ะ มันจะทำให้คุณเดินช้าลงนะ แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราทุกคนจะต้อง หยุดเดิน ก้าวต่อไป แล้วคุณจะได้รับเงินที่เป็นของคุณ คืออธิบายก่อน บางคนไม่เข้าใจ การเป็นคืออะไร ไม่เข้าใจ รักเงินยังไง กระเป๋าสตางค์น่ะ คุณเรียงแบงค์แยกเหรียญหรือเปล่า คุณขอบคุณเขาทุกการรับทุกการใช้ไหม คุณ ดูแลเขายังไง เงิน ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วนะคะ เข้าใจเขา แล้วคุณจะมีมากขึ้นเนี่ย เด็กถือเหรียญน่ะ มองเห็นเลยว่าไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้นข้อความด่วนสำคัญที่คุณต้องรู้เดี๋ยวนี้เลยก็คือว่าการเงินของคุณน่ะ จะดีมากขึ้นตามลำดับที่คุณเชื่อมั่นกับตัวเองและ เปลี่ยน การเป็นของเราด้วย ก็คือคนที่เขามีเงิน 100,000 บาทต่อเดือนน่ะ คุณคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไง แล้วตอนนี้คุณรู้สึกแบบไหน คุณก็จะต้องรู้สึกให้เทียบเท่ากับคนที่ มีเงิน 100,000 บาทนั่นเองค่ะ รายละเอียดลึกๆอ่ะ ถ้าหลายๆคนอยากจะปลดล็อกจริงๆ อาจจะต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะ ต่างกัน การเงินเท่ากับอะไรเนี่ย ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าจะแก้ให้ตรงจุด ต้องมาเจาะลึกกันนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่ทาโร่ของคุณนะคะ เรามาดูซิว่า ไพ่ออราเคิล อีก2สำรับอยากจะบอกว่าอะไร การเงินเป็นหลักเลยวันเนี้ย ชนะได้แน่นอนอ่ะ ชนะ10เหรียญนะคุณน่ะ แต่ต้องวางความคิดมากลงก่อนนะ ความกลัวค่ะ มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองใช่ไหม เจสค่ะ Abundance ค่ะ แล้วก็ไพ่นางฟ้า มาดูซิว่าจะขึ้นระยะเวลาให้คุณไหม You are ready คุณพร้อมหรือเปล่า It's up to you Take action จ้ะ ไพ่ Oracle บอกว่า จงเรียนรู้นะคะ ว่าจุดจบอะ มันคือ จุดเริ่มต้นของบางเรื่อง จบบางเรื่องเพื่อไปเริ่มต้นบางเรื่อง ที่มันดีกว่านะคะ คุณเป็นคนที่จะมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยทุกเรื่องเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน แบบไร้ขีดจำกัด ความอุดมสมบูรณ์ของคุณไม่มีขีดจำกัด มันเกิดขึ้นได้ในโลกนี้ ในโลกกายภาพนี้ ในโลก 3D นี้นะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมรับไหมคะ 10 เหรียญเด็กถือเหรียญน่ะ ราชาถือเหรียญน่ะ อยู่ที่คุณว่าคุณจะรับหรือเปล่า ถ้ารับก็รับคำทำนาย แล้วก็อยู่ที่คุณ take action นั่นแหละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบอกแล้วว่ามันคือของคุณ ยังไงมันก็คือของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่มาดูแรนดอมนี้แล้วก็รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันตลอดปีตลอดไปรักเสมอจ้า เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ